หนึ่งสองสามนี่คลาสที่สองนะครับ หนึ่งสองสาม แตกไหม อ่า หนึ่งสองสาม น่าถึงประสิทธิภาพและความแบบ อ่อนโยนต่อผิวสำหรับในการรักษาฝ้าหนึ่งสอง เนี่ยเรา คุณจะกดแล้วฉันเพิ่มพลังงานนิดนึงนะใช่ไหมครับอันนี้ก็คือเพิ่มจางลงละ ศูนย์จุดสองศูนย์จุดหนึ่งไม่ได้นะศูนย์จุดหนึ่งไม่ได้นะนี่คือศูนย์จุดสองก็จางลงนิดนึง ขอประมาณศูนย์จุดสามครับพลังงานหนึ่งสองสาม แตกไหม อ่า ใช่ ครับผม อ่าเนี่ยนะครับผมอ่า ที่ตรงนั้นนะครับอะไรที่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  เนี่ยนะครับก็คือลบเม็ดสีได้อย่าง ไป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 พอใช้ซูมได้ไปไป ไม่ได้ไม่ไม่ได้หมอหมอตัดตัดตัด เมลาสมาที่แปลว่าฝ้านะครับก็ดูจางลง นะครับอันนี้หมอจะ demonstrate เรื่องของการที่ว่า picosecond laser เนี่ยจะจับกับเกี่ยวกับเม็ดสีได้ดีนะครับก็คือเนี่ยจะอย่างอ่อนโยนคือลูกโป่งเนี่ยนะครับไม่กระทบเลยแต่นี่ก็จางลงนะครับแต่หมอจะค่อยๆนะครับเดี๋ยวเรามาดูอีกคลาสนึงนะครับว่าจะดีขึ้นแค่ไหน สุดท้ายเห็นหมอบอกว่าเฮ้ยสุด หนึ่งสองสามมีคลาสที่สองนะครับ หนึ่งสองสาม แตกไหม อ่าเนี่ยนะหนึ่งสองสาม น่าถึงประสิทธิภาพและความอ่อนโยนต่อผิวสำหรับในการรักษาฝ้าเลเซอร์เนี่ยจะจับกับเกี่ยวกับเม็ดสีได้ดีนะครับก็คือเนี่ยอย่างอ่อนโยนคือลูกโป่งเนี่ยนะครับ ไม่กระทบเลยแต่นี่เขาจางลงนะครับแต่หมอจะค่อยๆนะครับเดี๋ยวเรามาดูอีกคลาสหนึ่งนะครับว่าจะดีขึ้นแค่ไหน สุดท้ายเห็นหมอก่อนแล้วก็ค่อยค่อยสูบเข้ามา มีใช้สีนะครับ เอ๊ะใกล้หมดละใกล้หมดละ พี่ตุนจดไปไหนนะพอใช้สี่สามถึงสี่ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรหมอจำได้นะครับ โอเคนี่ไปหมดแล้วนะครับอ่าเห็นไหม ก็นี่เป็น part ที่สองนะครับสำหรับเรื่องของเม็ดสีนะครับจะสังเกตว่าจางลงชัดเจนนะแล้วก็ ลูกโป่งก็ยังดูดีอยู่นะครับผม สุดท้ายแล้วครับหมอมาเก็บ part สุดท้ายคือ หนึ่งสองสาม ก็บอกถึงพวกรอยสักด้วยนะครับผมว่าประสิทธิภาพในการลบรอยสักเม็ดสีต่างๆก็ค่อนข้าง gentle กับผิว นี่อันนี้จริงๆเนี่ยไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่มันดำนะครับนี่คือเป็นใสเห็นไหมครับอ่าแสดงว่าแค่หมดแล้วครับขอเก็บนิดนึง แต่ฝ้าต้องอ่อนโยนมากนะครับต้องเลือกพลังงานที่เหมาะสมเรียบร้อย นี่นะครับเป็นตัวอย่างที่เอ่อ demon ว่า ถ้าเราเลือกโหมดสำหรับรักษาพวก pigment เนี่ย จะอ่อนโยนมากนะครับไม่แตกเลยลูกโป่ง
ในคลิปนี้นะครับหมอได้โชว์ การใช้ Picosecond Laser เป็นหัว Full Beam นะครับของ Discovery Picosecond Laser โดยใช้หัว หกมิลลิเมตรนะครับซึ่งจะปล่อยพลังงาน Picosecond Laser จุดเด่นของเขาก็คือการปล่อยพลังงานในช่วงเวลาที่สั้นมาก ดังนั้นเนี่ยจะปล่อยพลังงานที่จำเพาะกับเม็ดสีได้ดีมากนะครับก็เป็น photo mechanical เหมือนกับว่าเม็ดสีแตกตัวนะครับโดยไม่ได้เกิดความร้อน จะสังเกตว่าเม็ดสีเนี่ยจางลงโดยที่ ลูกโป่งซึ่งเหมือนเป็นตัวแทนของ ผิวหนังนะครับ ก็ไม่ได้ สะเทือนหรือว่าไม่ได้แตกนะครับ ถ้าเป็นการใช้พวก Q-Switch เอ็น ดี แยก หรืออะไรเนี่ยลูกโป่งแตกโพละเลยนะครับ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างว่าการเลือกใช้ Picosecond Laser ในการรักษาฝ้านะครับ หรือว่าเม็ดสีอื่นๆเนี่ยก็ถ้าเลือกได้พลังงานที่เหมาะสมนะครับ ก็จะได้ประสิทธิภาพที่ดีและผลข้างเคียง พวกรอยดำต่างๆเนี่ย จะเกิดค่อนข้างน้อยนะครับ อันนี้ก็ต้อง ขึ้นอยู่กับเทคนิคการรักษาต่างๆด้วย ปัจจุบันเกี่ยวกับเม็ดสีนะครับตัว Discovery Pico เนี่ยก็จะมีการใช้หัว Full Beam นะครับเป็น Pico Toning นะครับจะใช้พลังงานต่ำๆนะครับในการ รักษาพวกฝ้านะครับ ตรงนี้เนี่ยจะมีข้อดีคือ ไม่ได้แดงมากนะครับ จะให้แบบจูชมพูชมพูแล้วก็ฝ้าค่อยๆจางลง แล้วจะมีตัว fractional ห้าสามสอง นาโนเมตรอ่ะนะ นาโนเมตรอ่ะนะครับ ตัวนี้เนี่ยก็จะช่วยพวกเม็ดสีตื้นๆที่อยู่ชั้นผิวตื้นๆ เช่นกระกระเนื้อกระแดดนะครับ ค่อยๆจางลงนะครับ หลังยิ่งจะชูไปชมพูชมพูจะไม่ได้ขาวขึ้นมาเป็นแบบ white frost นะครับผมเหมือนพวก Q-Switch ก่อนๆหากคลิปนี้ถูกใจมีประโยชน์ยังไง หมอรบกวนฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe หรือฝากคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้นิดนึงนะครับ ใครมีข้อสงสัยปรึกษาได้ที่ Facebook หมอรุจชวนคุยครับ